สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวาดภาพน้องแพนด้ากันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราลงสีแล้วก็ลง shading บางส่วนแล้วนะคะ หลังจากนั้นตอนนี้เราถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียดค่ะ เรามาเก็บรายละเอียดที่ดวงตากัน บริเวณขอบตาด้านนอก แล้วก็เว้นสีขาวไว้เพื่อเป็น reflect ของแสง ตาจะได้ดูวิ้งวิ้ง วิธีการวาดคิ้วนะคะ เก็บวาดเป็นทีละเส้นละเส้นละเส้น เหมือนเวลาเราเขียนคิ้วเลยค่ะ เก็บไรผม ให้กรอบหน้าดูชัดขึ้น แล้วก็จะดูสมจริงมากขึ้น จากนั้นเราก็ค่อยเทสีที่เป็นส่วนของผมลงไป ส่วนขั้นตอนนี้คือการระบายสีปากค่ะ ตัดสีขอบปากเหมือนเวลาเราแต่งหน้าแล้วก็เขียนขอบปากค่ะ แล้วก็ลงสีด้านในลงไปเลย ระบายแบบนี้ อันนี้ตัดเส้นเก็บรายละเอียดให้น้องประกาศค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องบอนนี่เลดี้เพชรด้วยนะคะ เรายังมีรูปสวยๆให้ดูอีกเยอะเลย